ครับนี้มาสอนวิธีสร้างโปรครับ ชาว เค พี ขั้นแรกนะครับ เปิดเกม มานะครับ มาเรียบร้อยไฟล์ครับหาจากที่นี่ไอคอมไปสีไปที่โปรก็ ไป พี บี เตรียมลบ G นะครับ นี่คือ G นะครับ เริ่มเกมต้องลบ G ตอน คอม จะขึ้นนี้ ก็ครับแล้วก็ เรียบร้อยครับ G ครับ รอครับ มาให้นับหนึ่งจะนับให้กด กดแล้ว พี อี ขึ้น รูปนะครับ อี พี บี มาเปลี่ยนเป็นไอครับก็เอาจะเปลี่ยนปุ่มลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ แล้ววาง เอ็ม สี่ อันนับจากหนึ่ง สาม ห้า หก แปดครับขวาแล้วครับ เห็นครับนี่นะครับสับทั้งหมดให้เป็น C ให้หมดครับตามนะครับ เปลี่ยนให้หมดมันจะไม่ เปลี่ยนก็ถีบพัดขึ้นไปเลยขึ้นศูนย์เยอะเป็นจากแถวสี่ของตัวแรกอะไรก็แล้วเปลี่ยนครับ เปลี่ยนทั้งนี่คือ ทำตามแทนทัศที่สองที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะควายให้เป็นศูนย์ คือเป็นรัวทีนี้ จะนะครับวิ่งไล่ครับเอาสองนะครับชั้นค่าที่สองแล้วสี่แสี่เก้าสี่เก้าตามพอแล้วครับจะไม่ ค่าออกครับแล้วก็ฟื้นฟูหนึ่งแล้ว หลุดครับตรงนี้ครับแกมออกได้แล้วก็รอ แป๊บ อย่างนี้นะครับเครื่องนี้จะเล่น เมื่อกี้ได้แล้วครับ